เรื่องนี้ไปดูนักเรียน กับการเสียน้ำตาครั้งใหญ่ ใครทำไปดู
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชตรพรประสิทธิ์อุศินค่ะ จังหวัดเชียงรายค่ะ เห็นเด็กๆร้องไห้นะคะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย เด็กร้องไห้กันทั้งห้องเลยอะ เป็นอะไรกันเนี่ยลูกฮะ โอ้ย ใครทำเด็กร้องไห้ขนาดนี้ร้องไห้ทั้งห้องเลยมีอะไรเนี่ย ทำไมร้องขนาดนี้โอ้ทั้งผู้หญิงผู้ชายร้องหมดเลย อ๋อ วันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของครูประจำชั้นคนนี้ครับครูจะย้ายโรงเรียนแล้วครูคนนี้ก็เป็นครูที่ดีที่สวยจิตใจงามเอาใจใส่เด็กทุกคนเป็นครูที่ดีจนเด็กรักมากเลยครับ
เธอเป็นไงฉันเป็น
นี่แหละครับอยู่ด้วยกันกับเด็กๆมาตลอดครับเด็กๆก็รักคุณครูทุกคนเลยครับนี่ครับทำกิจกรรมร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างแหมรักกันเหลือเกิน พอถึงวันสุดท้ายของครูที่ต้องทำงานที่นี่ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละครับโอ้โห เด็กเนี่ยร้องไห้คิดถึงครูกันทุกคนเลยโอ้โหเป็นโมเมนต์ที่ซาบซึ้งจริงๆครับ
ที่มีไม่น้อยก็รักของใคร ถ้าวันใด ต้องจากเธอไปไม่มีวันกลับ ให้เธอจำว่ารักของฉันจะไม่จางหาย รักของฉันคงอยู่ในใจเก็บเธอไว้ไม่ลบเลือนภาพซ้ำๆยังคงวนเวียนไม่เปลี่ยนและยังคงสวยงามในวันคืนที่เราเดินเคียงข้างกันจะไม่มีวันและไม่มีทางผันเปลี่ยน
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ย้ายออกจากโรงเรียนคุณครูจะอยู่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนก็เลยใจหายนะคะ ส่วนเราเองก็ใจหายเหมือนกันค่ะ นักเรียนเขาก็เลยถามว่าคุณครูลาออกเพราะว่าพวกผมดื้อหรอ คุณครูลาออกเพราะว่าพวกหนูดื้อหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะพวกผมขอแก้ตัวใหม่ได้ไหม คุณครูไม่ไปไหนได้ไหม ได้ยินประโยคนี้เราก็รู้สึกใจหาย รู้สึกตื้นตันใจ นักเรียนเขารักเราก็ผูกพันกับเราเหมือนที่เราผูกพันกับเขาอะค่ะ เห็นเด็กๆร้องไห้นะคะ ตัวคุณครูเองก็มีร้องไห้ออกมาค่ะ เป็นเหตุการณ์บ่อน้ำตาท่วมห้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้คุณครูได้พบเจอกับเด็กๆที่น่ารักนะคะ ได้เจอกับลูกศิษย์ที่น่ารักมากในรั้วโรงเรียนด้วยค่ะ
เป็นภาพที่แทนความรู้สึกดีๆขอให้เป็นครูที่ดีและนักเรียนที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไป
ขอขอบคุณคุณฉัตรพรประสิทธิ์อยู่ศีลจังหวัดเชียงราย เรื่องครูสอนวันสุดท้าย